เฮ้ยตัวทำไอ้นี่ให้กินหน่อยดิ
แม่ไฟไหม้
ทำไมมันเป็นอะไรเหรอ
ไม่อะไร
โอ้โหไม่น่ากินเลยไอ้เหี้ยแดกได้วะตัว เอาละเว้ยไม่ใช่ว่าวุ้นเอ้ยหลุดแล้ว ตัวทำอะไรอ่ะ
ต้มเลยอยากจะกินมาม่าเนี่ย
อืมทำอะไรกินวันนี้
ต้มมาม่า
เอาเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย เฮ้ยตัว
อะไร
ทำไอ้นี่ให้กินหน่อยดิ
ทำอะไร
นี่ชานมลูกนิมิตชานมลูกนิมิต ทำได้ไหม
เดี๋ยว
ทำได้ไหม
มันคือไข่มุกเหรอ
นี่ไง
ไอเดไอเดไอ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 ดำดำมันคือไข่มุกเหรอ
อืม
เฮ้ยแล้วมันผ่าออกมาเป็นไข่มุกทำไม่ได้หรอก
เอาลูกเดียวเลยได้ไหมทำได้ไหมทำให้หน่อยเลย กินอย่างนี้เบื่อว่ะพูดถึงมาพอดีเลย
ลูกขนาดนี้นะ
เออ
ทำได้กินปะล่ะกล้ากินปะล่ะ
กินป่ะ
กล้า
ทำได้จริงป่ะ
ทำได้
อ่ะงั้นเปิดคลิปเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel
อืม วันนี้
วันนี้เรานะคะพี่ยิ้มเขาอยากจะกินชาไข่มุกลูกเขาเนี่ย
อ่า เขาเลื่อน TikTok ผ่านนี่เขาเห็นแบบบ่อยมาก
ตอนนี้กำลังดัง TikTok
เป็นไวรัลเลยแบบชานมไข่มุก
ร้านดังร้าน
ลูกนิมิต
ร้านอะไรไม่รู้ใช่ไหม
แถวแถวระยองหรือชลบุรีอะไรไม่รู้เออ
จริงเหรอ ไม่ต้องไปไกลเดี๋ยวเขาจะลองลองทำแบบ feel fusion fusion
ทำให้หน่อย แล้ว โอ้โห แปะทองด้วยนะ
ได้
มันจะเหมือนลูกนิมิตเลย
เดี๋ยวเขาทำให้
ทำยังไงอ่ะ
เป็นวุ้นมันก็เด้งๆเหมือนกันแต่ปัญหาคือสีดำเนี่ยเขาจะทำจากอะไรอ๋อดูแล้วตัว
อ่ะ อืม ทำแบบ
นี่ไง
นะ ไหนอะไร
นี่ไง
กากมะพร้าวเงาทำบ้าอะไรไล่ยุงไงกากมะพร้าวเงาทำบ้าอะไรไล่ยุงไง
ทำทำไมมาพูดแทงใจดำอย่างนี้
อยากต้องยุ่งมีไหม
เคยกินขนมไอ้นี่เปล่าขนมไอ้เนี่ยขนมขนมอะไรวะ สังขยาไม่ใช่เปียกปูน
สังคังสังคังหรือเปล่า
ขนมเปียกปูนอะเคยกินปะ
เปียกปูนเคย
นี่แหละเขาทำมาจากสังมะพร้าวเนี่ย
จริงเปล่า
เอาไปเผาแล้วเราก็จะได้สีดำไง
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะไม่งั้น
เอามาทำ
สีผสมอาหารสีดำมันมีที่ไหนเล่า
อ๋อเหรอหมึกเยอะแยะน้ำมันเครื่อง
มันเหม็นคาว
กิโลอ๋อได้จัดเลย
โอเคงั้นไม่
จะทำอะไรเอาที่สบายใจพี่ละกัน
ไอ้เหี้ย
งั้นวันนี้ทำให้หน่อยนะ
เดี๋ยว
ลูกนิมิต
เขาจะทำให้ตัวกินจัดไปมา
นี่ครับเบื่อแล้วครับกับชานมเดิมๆจะไปร้านเขาก็ไปไม่ไหวทำแดกเองเลยครับกับชานมไข่มุกลูกนิมิตจากกากมะพร้าว
นะ
เยี่ยมจะทำยังไงวะ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันจะอร่อยแค่ไหน
ทำได้ใช่ไหม จัดวันนี้จัดเลยครับไป
ขั้นแรก
ทำไง
เราต้องเสี่ยงกับการโดนแม่ด่า
อืมโดนเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ตอนเนี้ยข้างนอกมันฝนตกแล้วมันเผาได้ที่ไหนเล่า
ฮะแล้วทำไมจะเผาไม่ได้
มันต้องเผาอันนี้เราต้องเผาตรงนี้เลย
ก็แค่เผาเองมันไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
ตัวเผาตัวเผาตัว
อ่ะได้ได้ได้มันจะไปยากอะไรวะตัว ทำไมอ่ะเผามันก็จะเป็นอะไรอ่ะเขาไม่เห็นว่ามันจะต้องอะไรแบบ
เผาให้มันดำๆเออ
มันก็เผาแล้วมันก็ดำ
เออนั่นแหละเออเป็นไงตอนนี้ควันนะคะควันก็คือเริ่มแล้ว
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยทำไมอ่ะ
เออแม่ไฟไหม้
ไอ้แย้มทำไรอะไอ้แย้ม
โอ้โห
พังพังไอ้เดี๋ยวแก๊สระเบิดไอ้เหี้ย เร็วแล้วควันก็ควันเห็นไหมเนี่ย
ตัว ทำไงอะ
ใส่กระมังใส่กระมัง
ใส่กระมังมันใส่กระมังมันก็ละไหม้อะสิ
ไม่ดิ
ใส่น้ำใส่น้ำใส่น้ำก่อนใส่น้ำก่อน
ใส่น้ำเร็วดิเร็ว
น้ำใส่เร็วใช้กุยนะไอ้สัตว์เอ้ย
เร็วเร็วใช้กุยนะไอ้สัตว์เร็ว
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทอง
วุ่นวายมากเดี๋ยวชาไข่มุกอะไรวะเนี่ย
อ๋อแค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละเดี๋ยวแม่ไปรอกินได้เลยมือนี้อร่อย
แม่เดี๋ยววันนี้จะให้เมียสุดบรรเจิดทำ
ทำอะไร
ชาไข่มุกลูกนิมิตไปรอกินเลย เนี่ยได้ด้วยเหรอ
ใช่ นี่ตัวถ่ายดูเห็นไหม
ไหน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 ขูด
ขูดเลย นี่ไงมันก็จะได้สีดำมันละ
อ๋อเอาเอาเอาดำดำมันเหรอ
ใช่มันจะได้สีดำไงเนี่ย
เอาดำดำมันเป็นใส่อะไรอ่ะ อ๋อนี่เหรอ
ใช่เดี๋ยวเราจะกรองไงกรองเอาแค่น้ำมัน
อ๋อ มีกองด้วยที่ผายแล้วแดกได้วะ
ใช่ เราได้น้ำสีดำแล้วเราจะต้องกรองเอากากมันออกค่ะทุกคน
อืม อืมโอ้โหไม่น่ากินเลยไอ้เหี้ยแดกได้วะตัว
เอาดิ
ตัวเหรอ
มันคือธรรมชาติ
ธรรมชาติกลั่นแกล้งแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยแดกได้วะเนี่ยตัวเขาไม่กินแล้วนะแม่เป็นจานละ
กินหนูต้องกิน
ปรับตัวก็ไม่ได้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
ไอ้เหี้ยไม่น่าอยากกินเลยวันนี้
ต่อไปเราจะมาผสมวุ้น
อ๋อเหรออ๋อใช้วุ้นเหรอ
นี่เราใช้วุ้นนะคะน้ำนะคะ
โอ้ อ่าน้ำเตรียมไว้แล้วนะครับ
น้ำสามลิตรต่อหนึ่งถุง
โอ้โห
ใส่ลงไปเลย
วุ้นโอ้โห
อ่า
แล้วทำอะไรต้มเหรอ
แล้วก็ไปต้มต้องคนก่อนต้องคนก่อน
อื ม
แล้วเราก็เคี่ยวไป
หมุนเนี่ยเหรอคนแบบเงี้ยนะ
ใช่คนตลอดเวลานะ
รอ
เคี่ยวไปให้มันเดือด
ให้มันเดือด
แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำตาลลงไป
อื
อ่าแล้วก็เดี๋ยวใส่สีดำลงไป
ม อืมแค่เนี้ย
โอเค แค่นี้แหละ
เฮ้ยง่ายเว้ยแล้วก็เอาไปเข้าพิมพ์เหรอ
ใช่เออเรายังไม่มี
พิมพ์ลูกบอลมีพิมพ์มะเนี่ย
จานแล้วกัน
ได้จานก็ได้
เอาจานได้
ชามชาม
ชามได้ไหม
ชามใหญ่ๆได้ได้ได้
สองใบ
ได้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 
เอามาตัวไปหาเขาเขาที
ได้
Two thousand years later.
ได้แล้วอ่ะ
โอ้ลูกนิมิต
นี่ไง ลูกนิมิตแล้วจะหา
มันใหญ่มากเลยนะ
อ่าใช่
นี่นะทุกคนดูดิ
<laughs> กลมมากอ่ะ
และนี่นะคะก็คือบล็อกลูกนิมิตของเรานะคะ
ใช่ลูกเดียวจบเลย
ใหญ่กว่าหน้าอีก
ใช่
กินกี่คนถึงจะหมดเนี่ยนี่นี่คือว่าก็คือปรุงไปเลย
อ๋อหวานหวานไปด้วยเหรอ
ใช่ใส่น้ำตาลลงไป
เกลือไหมว้ายว้าย
กินไม่ได้นอนไม่หลับ อีกแล้วทำไม
ไม่หวานไปปะวะ
ใครชอบหวานก็คือใส่ไปเยอะๆแล้วก็ใส่กลิ่นวานิลลงนิลาอะไรให้มันหอมไป
อืมใช่มันก็จะเป็นวุ้นไงเป็นเป็นอะไรอะไรนะไข่มุกอ่ะนี่แหละส่วนสำคัญของเราที่จะให้เป็นสีดำโอ้โห
อ่าแล้วก็นี่ เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนตอนนี้เดี๋ยวเราต้องคนเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราไปทำพิมพ์กันนะทุกคน
อ่า ไป
ขั้นแรกนะคะทุกคนเราต้องเจาะรูข้างบนด้วยตรงนี้
อ๋อให้มันมีอากาศเหรอ
เราต้องเทเข้าไปไงแล้วตรงนี้เราก็ต้องเอามาเป็นเชื่อมกันไว้แล้วเราเทข้างบน
อ๋อ อ๋อ
จนเต็ม
เฮ้ยฉลาดเว้ยเมีย
อ่า ไปเดี๋ยวรอทำเสร็จแล้วมาดูกันนะคะทุกคน
ไป
นี่
ได้แล้ว
นี่แหละ
นี่นะ
คือบล็อก
ลูกนิมิต
ชาไข่มุก
เดือดแล้ว
เฮ้ยโอเคปิดเลยตัว
ปิดเลยนะ
เดี๋ยวรอให้มันเย็นนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ในรูนี้ตัวตอนนี้ตัวไปซื้อชามาให้เขาก่อนปะ
ได้ เอาชาสี่แก้ว
แล้วทำไมไม่สั่งเขากินเลยจะทำแล้วทำไมไม่สั่งเขากินเลยจะทำ กรอกแล้วนะ
โอ้กรอกเลยเหรอร้อนๆเลยเนี่ยนะใส่เข้าไปใส่เข้าไป
เอ
อ่าโอ้โหใส่เสร็จแล้วไปทำอะไรอ่ะแช่
อ เดี๋ยวเราเอาไปแช่ให้มันเซ็ตตัวก่อนสักพักแล้วเราเอาไปแช่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
อ๋อโอเคงั้นไปเจอกันตอน
เสร็จเอาไปแช่เลยแล้วกัน
ไป เอาละ
ตอนนี้คือเราจะเตรียมไอ้ตัวชาก่อนใช่ไหม
ใช่
โดยที่เราไปซื้อเข้ามาด้วย
ใช่
เทลงไปเลย
อ่ะไปดูซิว่าไข่มุกลูกนิมิตของเรา
เป็นยังไง
แข็งหรือยัง
One hour later.
ได้เวลาแล้วค่ะทุกคนมาดูกัน
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
มันจะสำเร็จมัน
กี่ชั่วโมงแล้ววะเนี่ย
มันจะสวยหรือเปล่าวะ
ลองดู
แล้วเราคำทำไม่เคยสำเร็จเลยนะ
ต้องลองดู
อ่าครั้งนี้อาจจะสำเร็จก็ได้มาดูกันหนึ่งสองสาม
ใช่
กระดึงว้าว
นี่ที่เราทำไว้
เฮ้ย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 
โอ้โห
โอ้
เป็นไงบ้าง
อ่า
แข็งไหม
แข็งแล้วแข็งแล้ว
เออน่าจะมีอารมณ์แสดงว่าแข็งน่าจะมีอารมณ์
ต้องแกะ จะบ้าล่ะ
เงียนเว้ยเงียน
เอานะเอานะเอาเลยเว้ยไม่ใช่ว่าวุ้นเอ้ยหลุดแล้วเฮ้ยตัว ทำอันนี้ให้กินหน่อยดิโอ้โหไม่น่ากินเลยไอ้เหี้ยแดกได้วะตัว โอ้โห ลูกนิมิต
ไข่มุกลูกนี้ไม่ นี่นะคะ
โอ
อ่ะเดี๋ยวเราใส่ลงไปเลยนะคะ
้ ใส่ใส่ใส่มาแล้วโอ้โหโอ้โห
เป็นยังไง
อย่าแค่
อ๋อ
ตัว
ฮะ
ยังไม่สมบูรณ์แบบ
ทำไม
เดี๋ยวไปเอาทองก่อน
เอาไปเอาทองมาปิดเลย
ลูกนิมิตที่สมบูรณ์แบบได้มันจะต้องมีมกทายก
จะบ้าเหรอ
แปะ
แปะทอง
ทองคำ
ฝังลูกนิมิต
นี่ไง
โห โคตรเหมือน
อันนี้เป็นทองคำชนิดรับประทานได้นะครับ
ไหนถือลูกโชว์ทุกคนดู
และนี่ก็คือชานมไข่มุกลูกนิมิต
ตัวเดี๋ยวเราไปเรียกเชิญคุณพ่อคุณพระในบ้าน
ใช่ไปทำ
มาทำบุญ
ปิดทองฝังลูกนิมิตกันดีกว่า
ไปค่ะ
คุณพ่อครับ โอ้โหพ่อใส่ชุดขาวเลยครับไปไปไปพ่อจะชวนไปฝังลูกนิมิต
กูระเบื่อจริงๆเลยฝนแม่งก็ตกกันฝั่งนู้นมิด
ไปไปไป
สำรวมเลยนะคะ
Okay. สำรวมวาจากายและใจนะครับเชิญคุณพ่อไปปิดทองฝังลูกนิมิต
เชิญคุณแม่ด้วยสิ
คุณแม่โอ้ยคุณแม่คนบาปหนาด่าลูกทุกวันทุกวี่ไม่ได้บุญหรอกคนเนี้ย
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
เออ
อ้าวนี่มารอพ่อก่อนดิ
มาแล้ว โหรอพ่อก่อน
พ่อเขาเดินช้าเพราะว่าเขา
โอ้โห
รัง หนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม
เชิญคุณพ่อมาปิดทองฝังลูกนิมิตนี่เลยครับคุณพ่อ
อะไรเอ่ยเยี่ยม
นี่ครับ ชานมไข่มุกลูกนิมิตวันนี้
โอ้ยนี่มัน
ลูกได้ทำไข่มุก
นี่มันโคตรพ่อโคตรแม่ไก่ผม
เดี๋ยวเชิญคุณพ่อนะครับอธิษฐานแล้วก็ปิดทองได้เลยครับคุณพ่อ
เอาท้องไปเป็ด
ใช่ครับ
ใช่พ่อ
แล้วก็กินด้วย
ใช่ครับ
กินได้เหรอ
กินได้ครับนี่เป็นสิริมงคลนะครับ
เออแปะ เอาแปะให้พ่อด้วยสิ
เอาเอาเอา
เก็บไว้ข้างในใจ เก็บมันไปทุกถ้อยคำ
เอาลองชิมพ่อ อันนี้มันคือวุ้นนะ
ฮะ
มันเป็นวุ้นมันกินได้นะ
มันคือวุ้น
เลย
มันเป็นวุ้นมันเป็นวุ้น
แล้วสีดำนี่มันคือไอ้กากมะพร้าวอะพ่อ
หืม
เอามาเผาเหมือนเหมือนขนมไอ้เปียกปูนอะ
อ่าเอาเอา เอาเออเลย
ใช่พ่อลองชิมดิ
อืม
นั่นนี่
ทำเองเลยนี้หู
อะไรวะ อ๋อสีดำก็คือไม่ใช่กากมะพร้าวกินกินกากมะพร้าว
ใช่ ใช่แล้วกินกากมะพร้าว
อ๋อ
ทำก็จะคล้ายๆกับเปียกปูน
อ่า ให้พ่อลองชิมเลย
อืมอ๋อเขาเรียกว่าเปียกปูนวุ้น
ใช่ อ่า ได้แล้วได้แล้ว
โอ้โห โอ้โหยิ้มเลย พรุ่งนี้กูจะเข้าห้องน้ำขนาดกี่รอบเนี่ย
นี่คือเปียกปูนวุ้นไม่ใช่อันนี้คือไข่มุก
หืม
มันคือไข่มุกลูกนิมิตพ่อ
เติมทองคำด้วยพ่อต้องเติมทองคำด้วย
อืม
ให้แม่ด้วยให้แม่ด้วย
อืม
มาเร็วกินปุ๊บนี่ด่าลูกน้อยลงทันที
เป็นไงพ่อกินแล้วรู้สึกไง
หืม
รสชาติได้ไหมพ่อไข่มุก
ชิมก่อน แข็งมาวะ
อืมกลิ่นเหมือนเปียกปูนเลยคือกลิ่นถ่านอะเนาะ
เปียกปูนหรือหรืออะไรเปียก
โอ้นี่กินปุ๊บยางดำเลยฟันเฟินดำหมดเลยฟันเฟินดำหมดเลย
ในใจมันชักดิ้นชักงอทำหน้าตาแต่ใจก็ชักดิ้นชักงอ
นี่มึงจะขยี้ไปถึงไหนเนี่ย
เป็นไง
เป็นไงคุณนาดี
เป็นไงแม่ ได้กินถ่านไหม
อร่อยดีเหมือนกันนะชิบหายอ่ะ
มัน เพราะว่ามันเพราะว่ามันก็ไม่ต่างอะไรกับวุ้นในน้ำเชื่อมหรอก
ใช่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 
เอาพ่อต้องดูดไข่มุกลงไปด้วย
ใช่ใช่ใช่
เออไข่มุกมาดูด
ต้องดูดน้ำด้วย
เออมันถึงจะกลมกล่อม
วุ้นน้ำเชื่อมได้
เป๊ะเลยสมควรให้ทำไหม
ไม่ต้อง แล้วมันก็ไม่ต้องเรียกกูอีกไปนะแล้วมันก็ไม่ต้องเรียกกูอีกไปนะ
ถึงอายบ่พร้อมแต่ใจยังพอยอมแพ้
เอาละครับ
โอเค
สำหรับ อี พี นี้ก็เอาไปทำตามกันได้
ได้กินสมใจแล้ว
เราไม่มีเฉาก๊วยเราก็กดวุ้นซะเลยใช้เวลาทำค่อนข้างนาน
ให้พ่อให้คะแนนหน่อย
พ่อให้คะแนนกับลูกนิมิตลูกนี้หน่อย
มึงนี่โคตรบันเจิดเลยยิ้มเลยแต่อย่าบันเจิดบ่อยนะแล้วแต่
อะไรดีวะ
อืม
ความคิดมันดี
อืม
ดูอลังการนะพ่อนะ
มีคนทำมีคนทำ
เนี่ยนะ
มีคนขายใน
จริงๆ
อ๋อ
TikTok
มีจริงๆพ่อ
นี่ไปเรียนแบบเขามา
ใช่
แต่เขาใช้เป็นไอ้นี่เฉาก๊วย
เขาใช้เฉาก๊วย
เหรอ
และข้างในมีไส้ด้วยเขา
ใช่
เออแต่
ขายจริง
อืม
อร่อยฮะ
เป็น signature ร้าน
เอออร่อยอร่อย
ๆอ่าแต่ของเขาน่าจะไม่ใช่รสชาตินี้หรอกลองลองไปหาซื้อมาใช่
อ่าอ่าก็ไป ต้องดีกว่านี้แน่นอน ลองไปซื้อลองไปหาที่แล้วก็ไปซื้อขายกันดูนะครับ
อ่า
สำหรับเราก็เราลองทำกินเองละ
ใช่แล้ว
ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน
อ่าแปลกดีมันแบบว้าวอ่ะมันว้าว
แปลกดีแปลกดี
อย่าเก็บ
คลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้
ใช่
BO YOSHI channel นะคะทำคลิปต่อไปนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรนะคะเรียวไวรัลไวรัลอีกก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ น้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำพริกหมูกระจกนะคะ เด็ดนี้เลยนะคะ กรอบแล้วก็เผ็ดกลมกล่อมอร่อยแน่นอนค่ะ ที่สำคัญนะคะ กินหนักแค่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ Cleo Fiber นะคะ ช่วยได้บอกเลยตอนนั้นนะคะ พี่โบนะคะเออไม่ออกเลยนะคะ กินคีโอไปแค่กรึบเดียวนะคะซองเดียวเท่านั้นแหละอยู่เลยค่ะ ถ่ายแน่นอน สบายพุงโล่งสบาย คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ